สวัสดีครับ อูนะครับ หลังจากใช้รถใหม่มาประมาณวิ่งไปยังไม่ถึง สองพัน โลเลยครับ แต่ผมคิดว่าคงเติมน้ำมันต่อไปไม่ไหวแล้วช่วงน้ำมันแพงแบบนี้ วันนี้เราจะเอารถไปติดแก๊สกันนะครับ น่าจะประหยัดขึ้นเยอะครับ ช่วงนี้อะไรประหยัดก็
ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด
ประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอารถไปติดแก๊สกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศในการติดแก๊สมาให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวพอเราติดแก๊สเสร็จแล้ว เราจะหาโอกาสไปวิ่งยาวๆกันอีกสักรอบนะครับ ว่าหลังจากที่เราติดระบบแก๊สมาแล้วเนี่ย ประหยัดมากไหมอ่าแล้วก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับ โอเค วันนี้เราไปร้านแก๊สก่อนนะครับ
ร้านติดตั้งแก๊ส LPG อยู่ไม่ไกลจากบ้านครับ ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง สิบห้า นาที หรือระยะทางไม่เกิน ห้า กิโลเมตรครับ เวลามีปัญหาหรือต้องการตรวจเช็คระบบต่างๆ ก็เดินทางสะดวกครับ เป็นอู่ร้านติดตั้งแก๊สที่มีทีมงานมืออาชีพบริการดี และให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องแก๊ส LPG ได้อย่างดีเลยครับ เพราะก่อนหน้านี้น้อง Honda Jazz ใช้บริการที่นี่เป็นประจำเลย ร้านอยู่ในซอยเพชรเกษม หกสิบแปด มีชื่อว่า G Auto Gas Service ครับ ขับตรงเข้ามาในซอยไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร เจอป้ายซอยเพชรเกษม หกสิบแปด แยก สามสิบ ก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยนะครับ ถึงแล้ว
นี่เลยถึงแล้ว
ยี่ห้อว่ามียี่ห้อไหนบ้าง ก็อย่างเช่นแบบ ถ้าเป็นยี่ห้อ เอ บี อะค่ะ ก็คือสองหมื่นสี่ของพี่มันต้องเป็นใต้ท้องใช่ไหมคะอ่ะราคาติดตั้งสองหมื่นสี่ถ้าใต้ท้อง
เอาละสิครับ ทีแรกตั้งใจจัดงบไว้แค่ สองหมื่นสี่พัน บาท ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท แต่พอน้องมากางสเปค เปรียบเทียบกันแล้วรู้สึกมีฟังก์ชันที่น่าสนใจ และเกิดการตัดสินใจเลือกไม่ถูกกันเลยครับทีนี้ เอารุ่นไหนดีนะ ราคาต่างกันตั้งหลายพันบาทเลยทีเดียว ขอคิดก่อนนะครับ
분신사바, 분신사바、見てください。
ตอนแรกคุยกันไว้เนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ยสองหมื่นห้าพันนะครับ แต่ทีนี้พอมาดูฟังก์ชัน option เนี่ยมันไปถึงสามหมื่นกว่าเลยนะ ตอนนี้เราต้องมาตัดสินใจแล้ว แล้วว่าเราจะเอาตัวแค่ standard หรือว่าเลือกตัวท็อปไปเลย ราคาก็ต่างกันก็สองหมื่นห้าพันเป็นสามหมื่นอ่ะ
แต่มันมีประกันด้วย
มีประกันอัคคีภัยเข้ามา เดี๋ยวเราต้องมานั่งคิดก่อนครับว่าจะเอาตัวไหน นี่คือเซ็ตตัวท็อป แล้วก็มีประกันอัคคีภัยฮะ เดี๋ยวเราลองดูตัวอื่นว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ คือเอาจริงๆผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แต่
ให้ช่างแนะนำเนาะ
อ่าใช่
เหมือนกันเป๊ะ
นะ
แต่ไอตัวนี้มีประกันกับตัวนี้ไม่มีประกันเฉยๆ
ต่างแค่นั้น
ครับผม ใช้ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ดี อันนี้ก็ละเอียดดี
อ่า ระบบระบบฟังก์ชัน
เหมือนกันพี่
ก็ประกัน
ครับผม
งั้นเอาตัวไม่มีประกันก็ได้
สุดท้ายแล้วผมเลือกรุ่นที่ดีที่สุดของทางร้านนะครับ แต่ผมตัดชุดประกันภัยออก และเลือกซื้อประกันอัคคีภัยเองครับ ช่วยเซฟเงินอีกหน่อยครับผม เพื่อให้ตรงกับนโยบายที่ภรรยาบอกไว้เป๊ะเลยครับผม
ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด
ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด
ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาน่าจะใกล้เสร็จแล้วครับก็ใช้เวลาค่อนข้างหลายชั่วโมงนี่เราก็มาแต่เช้านะครับ
วันไหนแล้วก็รายละเอียดเฮียนะคะอ่า
อ่า อืม
นี่ อ่ะ แล้วข้างในหนูก็จะลงว่าติดตั้งวันไหนเลขไมล์นะคะ แล้วก็ ติดตั้ง
ระบบอะไรยี่ห้ออะไร
อ่าติดตั้งยี่ห้ออะไร แล้วก็ประกันอุปกรณ์ให้หนึ่งปี
อ่าฮะ
แล้วก็ปรับจูนตรวจเช็คเนี้ยค่ะเฮียเข้ามาเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
ครับ ได้ได้ครับ
พอถึงเลขไมล์นี้พันโลแรกเฮียรถเข้ามาเช็คนะ
ครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือให้เฮียติดแก๊สอะให้เฮียไปลองวิ่งดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเผื่อว่าพันโลแรกเอามาจูนเพิ่มเติมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะลอง
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ลอง test แก๊สให้ก่อน ยี่ห้อนี้ลอง test ก่อนว่าใช้ยังไงบ้าง
ได้ได้ได้อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะเข้ามาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้ว
ครับ ครับผม
นะคะแต่ก็เหมือนเดิมนะคะ พอพันโลแรกเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็เปลี่ยนกรองแก๊สสองหมื่นโล ก็ตามระยะเลยเหมือนเดิมนะคะก็
ครับ ครับ ครับ
ค่ากรองแก๊สก็ห้าร้อย สี่หมื่นโลก็เปลี่ยนไส้กรองหม้อต้มสองร้อย
ได้ อ่าฮะได้
อย่างที่เราเคยเปลี่ยนคันคันที่แล้วเหมือนกัน
ครับได้ได้
ลอยชอบไปงัดถังก่อน
ก็
ถังใต้ท้องแต่ถ้าเป็นถังข้างบนไม่มีปัญหา
อืม
จะเป็นเฉพาะถังใต้ท้อง
อืม
ถ้าพี่เจอปัญหานี้เข้ามาเดี๋ยวผมแก้ไขให้
ติดตั้งระบบแก๊ส LPG เป็นที่เรียบร้อยครับ ตรวจเช็ครับงาน ฟังคำแนะนำและวิธีการใช้งาน การบำรุงรักษา เสร็จจากนี้ขับรถกลับบ้านได้เลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับ เต็มถังครับ
สี่ร้อยเก้าสิบครับพี่
สี่ร้อยเก้าสิบ
ครับผม
สวัสดีครับอู๊ดนะครับ Eootdy Channel นะครับ หลังจากติดแก๊สไป แล้วเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้ทดลองทดสอบนะครับว่าอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงประหยัดขึ้นมากไหมนะครับ คราวที่แล้วผมวิ่งน้ำมันไปที่โคราชใช่ไหมครับ ก็อัตราสิ้นเปลืองก็ได้ทดสอบไปแล้ว วันนี้มีโอกาสได้ทดสอบวิ่งไกลก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าไกลมากนะครับ เราไป จังหวัดราชบุรีก็ประมาณร้อยกว่าโลครับผม แต่ก็จะพอทราบได้ว่า คร่าวๆว่าอัตราสิ้นเปลืองหมดไปเท่าไหร่เพราะเราเติมแก๊สมาเต็มถังเนี่ยผม สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราดูว่าเราวิ่งไป กี่ร้อยกิโลที่ผมตั้งทริปไว้นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ วิ่งทางไกลเนี่ยผมก็ยังคง ใช้ตัว Cruise Control นะครับ อย่างเช่นผมกด ระบบ Cruise Control ก็จะขึ้นโชว์ว่า Cruise Control นะครับ แล้วก็ผมก็ล็อกไว้ในที่นี้ผมล็อกไว้ที่ แปดสิบ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เราไม่ต้องเร่ง อัตรามาตรวัดที่เคยใช้กับน้ำมันเนี่ยเอามาใช้กับแก๊สไม่ได้นะครับ เอาแค่ว่าเราดูเป็นทริป A ที่เราตั้งไว้ว่ากี่กิโล แล้วก็แก๊สเราเติมเป็นเงินเท่าไหร่ เอามาหารเฉลี่ยกับกิโลเมตรที่วิ่งไปนะครับ แล้วเราก็จะพอรู้คร่าวๆว่า เราวิ่งไปหนึ่งกิโลเมตร สิ้นเปลืองแก๊สไปกี่บาทนะครับ ผมอาจจะคำนวณไม่แม่นยำนะครับ เอาเอาเป็นว่าเอาแบบง่ายๆตามที่ผมเข้าใจแล้วกัน ใครใช้แบบผมเข้าใจแบบผมก็ลองลองไปใช้ดูนะครับ
หลังจากติดตั้งแก๊ส LPG ไป การใช้งานก็ปกติดีครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งการใช้ความเร็ว จังหวะเร่งแซงมีความ smooth เหมือนการใช้น้ำมันเลยครับ หากพี่ท่านใดยังคิดอยู่ว่ากลัวขับไม่สนุกเหมือนเดิม ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าไม่แตกต่างจากเดิมเลยครับ ส่วนตัวผมชอบครับ ขับดีเหมือนเดิม แถมยังประหยัดค่าเติมน้ำมันมากกว่าเดิมด้วย
หลังจากที่ผมเอารถเจ้า Xpander ไปติดตั้งระบบแก๊ส LPG มานะครับ ยังไม่ได้สรุปให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าอัตราสิ้นเปลืองจะเท่าไหร่ ถ้าเฉลี่ยเป็นค่าเงินบาทนะครับ จุดเริ่มต้นที่ผมทดสอบนะครับ จากกรุงเทพไปราชบุรีและราชบุรีกับกรุงเทพเนี่ยการเดินทางประมาณ สามร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับแต่แก๊สยังเหลือนะครับ ตอนนี้เหลือแก๊สเหลือประมาณขีดหนึ่งยังไม่หมดสักทีเดียว ก็เลยไม่มีค่าชัดเจนให้เพื่อนๆได้ดูว่าแก๊สตัดแล้วเนี่ยมันวิ่งได้กี่กิโล อันนี้เรามาสรุปกันคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ขอจดมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืม ผมเติมแก๊สไป สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ณวันที่ผมเติมราคาลิตรละ สิบสี่จุดสี่ห้า สตางค์เฉลี่ยแล้วตกหนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับต่อ หนึ่ง กิโลเมตร พี่ๆท่านใดยังมีข้อสงสัยว่าติดตั้งแก๊สแล้วเนี่ยการขับเป็นยังไงขับเหมือนรถเติมน้ำมันไหมอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าการขับเหมือนเดิมครับความเร็วรอบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับแล้วผมขับรถที่ติดตั้งแก๊สมาแล้วประมาณสามคันแล้วผมว่าผมชอบนะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะติดแก๊สดีไหมติดแล้วเครื่องยนต์จะพังไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเรียนจริงๆว่าพี่ๆลองหาข้อมูลดูนะครับส่วนตัวผมผมชอบนะครับชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ